สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้สาวอุบล จะพามาดู การกำจัดวัชพืชออกจากนาข้าวนะคะ จากต้นข้าวเพราะว่า ตอนนี้ฝนทิ้งช่วง ทำให้หญ้าวัชพืชต่างๆ มันจะโตเลย ต้นข้าวไปแล้ว มันจะงามกว่าข้าวแล้วจ้ะเพื่อนๆ ทีนี้ชาวนาวิถีเกษตรกรเนาะ ชีวิตของคนบ้านนอกก็มาตัดใบข้าว ตัดใบข้าว ตัดใบหญ้า ตัดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ แล้วจะทำให้ ข้าวเกิดงามขึ้นมาเนาะจ้ะ แล้วก็ใบข้าวแล้วก็ ใบหญ้าอะไรต่างๆ ที่ตัดออกมาแล้วก็จะให้วัวกินเนาะ เป็นการกำจัด วัชพืชออกจากข้าว แล้วก็ได้ประโยชน์ให้วัวควายกินเนาะ เพื่อนๆ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมกัน นี่ไง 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 ตัดมาแล้ว ตัดเอามากองไว้ ก็ผูกวัวควายไว้ในร่มเนาะ ก็จะมีหญ้านะคะเพื่อนๆ หญ้าที่ตัดเอาไว้ก็เยอะอยู่ ก็ไปดู ที่เขากำลังตัดกันมาชม บรรยากาศ เกษตรกรที่เขาตัดใบข้าวใบหญ้าออกจากข้าวเนาะ จะทำให้ข้าวแตกกองาม แล้วก็ได้อาหารให้วัวควายกินเนาะจ๊ะ เพื่อนๆนี่จ้ะ ทุยจ้า ข้ามีน้ำตามาฝาก จะเอ๋ ร้องเพลงให้ควายฟังนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ข้าวที่เขาตัดออกแล้ว มันก็ ยอดเขาก็จะงามประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ไปชมการทำงานของชาวไร่ชาวนาเนาะ แดดร้อนฝนตก แดดร้อนขนาดไหนก็ต้องสู้นะคะ วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนา เห็นไหมคะนี่ ข้าวแห้งตายและบางที่เนาะที่ไม่ใช่ดินทราย บางที่ก็จะงามนะคะ บางที่ก็จะเกิดโรคเป็นเพลี้ยไฟนะคะเพื่อนๆโถ่เอ้ยชีวิตชาวไร่ชาวนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะ อันนี้ตัดไปแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ที่ตัดไปแล้วเห็นตอข้าวไหมคะเนี่ย นี่จ้ะ เขาจะแตกยอดขึ้นมาเขาจะงาม งามมากเลยนะคะ จะมีเสียงเครื่อง ตัดหญ้าด้วยนะจ๊ะก็ขออภัยเพื่อนๆไว้นะที่นี้ด้วยนะจ๊ะเพราะว่า อยากให้เห็นสาวอุบลอยากให้เห็นตอนเขาทำงานกันนะคะ นี่จ้ะ ก็จะตัดออกแบบนี้นะคะตัด ให้สั้นเลย ทีนี้เขาก็จะ แตกกอขึ้นมาแตกยอดใหม่เปลี่ยนยอดใหม่นะคะอันที่ตัดนี้ก็ จะเอาไปให้วัวให้ควายกินนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นคน กวาดเนาะ ฮัลโหลเจ๊รวยร้อนไหมคะ
จ้า
<laughs> เจ๊รวยนะคะเนี่ยเจ้าของสวนพริกทรัพย์เจ้าสัว ตามเข้ามาค่ะ สาวอุบล ตามเจ๊รวยมา ตัดหญ้านะคะพาเพื่อนๆมาชม
มาหาแต่เจรวย เจรวยไม่ใช่กับหาเจรวย
<laughs>
บ้านเขาพี่น้องบ้านเขาแต่พี่แต่ยา
รู้สึกยังไงคะเจ๊รวย
ฮะ บ้านเขาพี่แต่ยาแล้วตัดออกจ้ะนี่ จะของหน้ามันให้มาตัดเอา
นี่ไง จะเป็นข้าวเพื่อนบ้านนะคะนี่ไม่ใช่นาของเจ๊รวยนะแต่
จ้า
อนุญาตให้มาตัดไปให้วัวควายกินเนาะ
จ้า
เพราะว่า เขาไม่ไหว เขาไม่มีวัวควายก็เลย ใช้แรงงานคนที่มีสัตว์เลี้ยง ช่วยกำจัดวัชพืชเนาะ
จ้า
กำจัดวัชพืชออกจากนาข้าวแล้วก็ได้มีประโยชน์ให้วัวควายกิน ข้าวก็งามแต่กองามนะคะเพื่อนๆ ก็เลยถ่าย
ตัดแต่มัน ตรงไหมพี่น้อง
นี่จ้ะ เจ๊รวยกับแฟนเขา ขยันมากเลยนะคะเพื่อนๆเกษตรกรตัวจริงนะเนี่ย เกษตรกรที่หนึ่งตัวอย่างที่หนึ่งเลย ปลูกพริกทำสวนปลูกพริกแล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดมีทุกอย่าง นี่ไงเพื่อนๆ ไม่รู้เขาเรียกหญ้าอะไรนะคะนี่ สูงตั้ง30-40 เซนเลยค่ะท่วมข้าวเลย ท่วมใบข้าวเลยนะคะเพื่อนๆมีแต่หญ้ามองมาทางไหนมีแต่หญ้า เพราะว่ามันแล้ง ฝนทิ้งช่วงหญ้าก็เลย งามกว่าข้าวเนาะเพื่อนๆ ไม่รู้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงสาวอุบลหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไงก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ บรรยากาศของ การทำงานของชาวไร่ชาวนาของทาง จังหวัดอุบลไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆเขาทำยังไงกันเขากำจัดวัชพืชยังไง เหมือนทางอุบลเราหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ สาวอุบลด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอุบลได้ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู อีกเรื่อยๆนะคะ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้เจ๊รวยด้วยนะ
จ้า
สู้ๆจ้า
จ้า สวัสดีจ้า
<laughs> สู้แล้วจะรวยนะคะอย่าท้อแท้ ถ้าเหนื่อยก็พัก มีแรงก็สู้ต่อเนาะเพื่อนๆ นี่คือวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะเพื่อนๆ ก็ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆดูมาทำถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน มาแป๊บเดียวนะคะนี่ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 กองนะเร็วมากนะคะ ถ้าทำงานกันเร็วมากนะชุดนี้ <laughs> น้ำมันหมดแล้วเหรอ <laughs> น้ำมันหมดก็พัก ได้8-9 กองนะมาไม่ถึง10 นาทีนะคะเพื่อนๆเร็วมากเลย
เร็วมากเลย
เจ๊รวยกับแฟนไม่รู้ <laughs> กินยาอะไรมานะ <laughs> กินกาแฟมาเนาะ เห็นดบกาแฟกัน ถ้าตัดก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะตัดใหม่ๆ ฝั่งนี้จะเป็น หลายวันแล้วอาทิตย์หนึ่งเนาะนี่งามแล้ว ถ้าฝนโปรยลงมาก็จะ หว่านปุ๋ยกันเนาะ นี่จ้ะ พาเพื่อนๆมาชมท้องไร่ท้องนาเนาะชาวอุบลของเรา ฝนแล้งทิ้งช่วงไปเป็นเดือนแล้วค่ะ ใครก็ได้ช่วยบอกน้องฝนมาตกทางอุบลด้วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันไหนก็ฟ้าร้องฟ้าร้องก็ไม่มาสักทีเนาะขู่เฉยๆ ไม่รู้จะขู่ทำไมเนาะ จะมาก็รีบมานะน้องฝน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ สาวอุบลร้อนแดดแดดมันจัดมากตอนบ่ายนะคะนี่ รักนะคะจุ๊บจุ๊บ